ปลูกผักสลัดอย่างไรให้งามแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้จะมาไขปริศนาด้วยว่าทำไมบางครั้งเราปลูกแล้วดูแลอย่างดี ต้นผักจึงไม่โตค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Get to Know ชวนคุณมาปลูกผักสลัดในขวดน้ำดื่มค่ะ คุณจะมีผักสดๆทานที่บ้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวสารเคมีด้วยค่ะ เพราะเราปลูกเองกับมือนะคะ มันมีเคล็ดลับดีๆค่ะ ที่ทำให้ผักคุณงามแบบนี้ แล้วก็มีสิ่งสำคัญต้องห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะคุณจะเลี้ยงผักยังไงก็ไม่มีวันโตค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ ตอนย้ายต้นอ่อนมาปลูกระวังอย่าให้รากขาดค่ะ งั้นอุปกรณ์ที่เราใช้ก็คืออุปกรณ์ในครัวนะคะ ก็จะเป็นหางช้อนค่ะ จิ้มลงไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนรอบอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราก็รากมันก็ยังอยู่เนาะ รากเยอะเลย ห้ามเด็ดขาดคือใช้อุปกรณ์ปลายแหลมแบบนี้นะคะ มันเสี่ยงมากเลยเวลาคุณทิ่มลงไปรากขาด แล้วต้นมันจะไม่โตค่ะ เรามีตัวอย่างนะคะ ต้นที่เราประคบประหงมรากมันอย่างดีเนาะ เวลาไปเลี้ยงมันก็จะโตแบบนี้เลยค่ะ เพราะเวลาเราให้อาหารให้ปุ๋ยคอกให้น้ำเงี้ย มันก็จะสามารถดูดซึมแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ อ่า ทีนี้เราลองเด็ดต้นมันเนาะ เอาไปทานนะคะ แล้วเรามาขุดรากมันด้วย รากมันขนาดนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นรากเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากเลย รากพืชจะต้องมีและแข็งแรงและไม่ขาดตั้งแต่แรกนะคะ เราก็มีตัวอย่างอันที่รากมันขาด เราใช้มือถอนนะคะ ไม่ค่อยระมัดระวังเท่าไหร่ เลี้ยงยังไงก็ไม่โต ทั้งๆที่เลี้ยงพร้อมกันให้อาหารเหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ต้องพรวนดินสม่ำเสมอ บางทีต้องเติมดินด้วยนะคะ โดยเฉพาะในกระถาง เพราะเวลาเรารดน้ำลงไปอย่างเงี้ย ดินมันก็จะแน่น พอดินมันแน่นปุ๊บนะคะ รากมันก็ไม่สามารถจะดึงอาหารมาเลี้ยงลำต้นได้นะคะ เรามีตัวอย่างจากกระถางที่เราตัดต้นไปแล้วนะคะ เรามาดูว่าดินในกระถางเนี่ยมันแน่นขนาดไหนนะคะ เนี่ยทิ่มไม่ลงเลยค่ะ อันนี้ออกแรงเยอะแล้วนะคะ ขนาดพวกปลายแหลมๆเนี่ยยังไม่สามารถทิ่มลงไปในดินได้เลย เพราะฉะนั้นรากมันก็จะมีความยากลำบากขนาดไหนในการที่จะดูดอาหารมาใช้นะคะ งั้นควรพรวนดินสม่ำเสมอค่ะ ฝากเอาไว้เป็นข้อสุดท้ายคือแสงแดดต้องเพียงพอค่ะ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ หลายคนเห็นเป็นผักสลัดเนาะมาจากเมืองฝรั่ง ทีนี้ก็เกรงว่าจะร้อนจัดนะคะ คุณก็บังแดดหรือเอาไว้ในร่ม จริงๆผักเนี่ยเขาต้องการแสงค่ะ แต่ว่าไม่ต้องต้องการความร้อนมากมายเหมือนบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าถ้าร้อนมากก็ช่วยเขาหน่อยมีสแลมมาบังไว้ แต่จะเอาไว้ในร่มรับรองผักคุณไม่โตแน่ๆค่ะ เราลองมาแล้วนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ลองไปดูนะคะ คนที่ปลูกผักแล้วมันไม่โตอ่ะ มีข้อไหนที่เราบกพร่องบ้างนะคะ ก็ขอให้ปลูกผักแล้วก็ทานผักอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ